Know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't.
เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านเลยนะครับผมก็สำหรับที่อยู่ผมนะอิดคุงเกมซีนะครับผม ก็ นะครับสำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมาก นะผมก็ตามปกคลิปนี้เลยนะครับกิจกรรมพิเศษสำหรับปีใหม่นี้นะครับผมก็ ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับผมเลยมากิจกรรมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ตามผมมานะครับก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะครับ ผมก็จะมานะจัดกิจกรรมให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ตามผม 710 คนเลยตอนนี้นะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับก็กติกาเหมือนเดิมครับอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ผมจะบอกในคลิปข้อแรกเลยนะครับ ก็แค่ว่า #การ์ตูนนะครับโอเคนะมันจะแบบไม่เข้าเรื่องกิจกรรมนิดหน่อยนะครับ แอทแท็กแล้วก็การ์ตูนแล้วก็ตามด้วยการ์ตูนที่คุณชอบเลยนะครับผมก็นะ ก็ จะได้อะไรครับกิจกรรมจะได้แบนเนอร์นะครับ3คนเลยกันเลยทีเดียวนะครับผมจะสุ่มในเว็บเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำใครที่อยากได้แบนเนอร์นะครับผมก็ นะต้องมี skin 4D ด้วยนะครับไม่ใช่ต้อง skin แบบ 4D แบบดีๆด้วยละกันนะครับแบบผมจะได้ทำออกมาได้สวยไงนะ ก็ สำหรับตัวอย่างก็ทำ โอ้ติดอ่างครับสำหรับตัวอย่างนะครับก็ ประมาณ เดี๋ยวผมเลื่อนแป๊บนะ ไม่ใช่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  ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอเค ทำเยอะมาก นี่นี่นี่อันนี้เลยนะครับผมก็ นะครับก็อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจทำเลยนะครับแต่มันก็ออกมาดีเหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับ skin 4D สวยกว่านี้ก็ได้นะครับ เอาแบบไหนมาก็ได้นะครับแต่ห้ามแบบ มันไม่ใช่ 4D ครับต้องแบบ 4D เท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะผมแต่ผมก็ทำให้มันสวยกว่านี้แน่นอนนะครับโอเค แล้วผมจะมีแบบเป็นตัวอะไรอยู่ข้างหลังแน่นอนนะครับเพราะนี้ผมก็ทำมาแล้วนะโอเค แล้วเวลาใครที่อยากได้นะครับก็กติกาใต้คลิปเลยนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วกันนะครับผมก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์ผมด้วยกันนะครับวันปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนะครับ ที่เป็นคนที่ไม่ดีนะครับอย่ามาเกลียนไลค์คนอื่นนะครับ มาเกลียน dislike เลยนะครับผมก็อยากให้มีchannel ผมไม่มี dislike หรือสักนิดเลยนะอยากให้มีแต่ไลค์นะครับมัน พอมีคนกระทืบไลค์มันสะใจนะครับชม มันดีใจมากอะ รับกิจกรรมนั้นอะมัน70ไลค์กว่าเลย ถ้าผมก็ขอแค่20ไลค์เอง แต่ตอนนั้นมัน70พุ่งมาได้ไงไม่รู้เนี่ย โอเคสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกัน เฮ้ย ทิ้งลิงก์เลย โอ้ยผมนี่รั่วแล้ว ถ้าผมสำหรับใครที่อยากได้ก็คิดว่าแอดแท็กแล้วก็การ์ตูนแล้วก็การ์ตูนที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะครับผมโอเคแล้วนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับสำหรับปีใหม่นะแต่ยังไม่ถึงนะครับโอเค เดี๋ยวจะมาสุ่มวันที่1แล้วก็เริ่มทำ เลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย ดีนิ้ว อ้อกระดูกหัก ไปเถอะ